สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องรวมคลิปยิงหนังสติ๊กนะครับ วันนี้เราจะพาไปล่านกมาทำเมนูอาหารผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดนกเขานะครับ เราจะไปหานกเขามา ทำสักจานนะครับ หาแต่พอกินเนาะตัวที่ใช้ล่าวันนี้ก็ตัวนี้เลย ง่ามเวียดนามแต่เป็นงานจีนนะครับ ตัวนี้ ยิงดีมากนะครับ ผมชอบมากตัวนี้ ยางที่ใช้ก็ ยาง CT นะครับ 0.55 เนาะ บัตเตอร์ไฟสูตรผมเองนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปล่านกกันเลย ก่อนไปล่านกฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ร้อยครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ไง นะครับ ทะลุเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ โอเคโดนแล้ว ครับ เขาใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ งาน เวียดนาม แต่ว่าเป็นงานเวียดนาม เป็น งานเวียดนามนะครับ แต่ว่าเป็นงานจีนนะ โอเคลุยต่อ เรียบร้อยครับ
ยังมาตาย ยังไม่ตาย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไปล่านกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ได้อยู่3ตัวครับ ก็3ตัวพอแล้วเพราะว่าได้นกเขาใหญ่มานะครับ เขาใหญ่1ตัว แล้วก็เขาใหญ่อีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็น2ตัวนะครับ ก็ พอกินแล้วนะเขาใหญ่2ตัวก็ เขาชวาตัวเล็ก อีก1ตัวนะครับ ก็พอที่จะกินได้ประมาณมื้อ2มื้อแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยนะครับ เราเก็บตะไคร้กันนะครับ เดี๋ยวเราผัดใส่ตะไคร้ด้วยจะได้หอมๆเนาะ ใบจานนะครับ เพิ่มความหอมอีกนะครับ โอเค ขูดขาต่อนะครับ ใส่ขาด้วย ขาดไม่ได้เลย ขาอ่อนนะครับ ตอนนี้ขาติดท่อแป๊บนะครับ ได้แล้วขาเราใช้แค่นี้นะครับ ขาอ่อน โอเค ตะไคร้เราก็จะเอามาซอยลอยๆนะครับ ตามด้วยข่านะครับ ข่าอ่อนนะครับ จะได้กินได้นะครับ ถ้าข่าแก่นี่เคี้ยวไม่ได้เนาะ ตอนนี้เราก็จะมากก จะมาสับนะครับ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเล็กเกินครับเชฟ
หายลูก
นี่เราก็จะคั่ว ก่อนนะครับคั่วกระเทียมตะไคร้นะครับ ให้หอมๆนะครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับ ผัดให้หอม ตามด้วยนกนะครับ ที่เรา กกไว้เมื่อกี้ <laughs> กก ยิงแต่พอกินนะครับก็ได้ประมาณมื้อสองมื้อนะครับ มื้อเย็นกับมื้อค่ำผมพอดีเลยเนี่ย ไม่ได้เป็นการเบียดเบียนสัตว์นะครับเป็นการ เอามาทำอาหารนะครับ ใส่น้ำ ผัดต่อครับ เราก็จะผัดจนสุกนะครับ แล้วเราก็จะใส่ผักนะครับเดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะ ผักเข้าไปนะครับ ผักนี่จะทำให้หอมขึ้นนะครับ หอมมากครับ โอเคเราไปชมตอนสุกเลยครับ น่ารับประทานนะครับ ผัดเผ็ดนกเขา พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปทานข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย